สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ค่ำคืนนี้เรามาพูดถึงหัวข้อข่าวใหญ่ๆในวงการคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Ark Invest Coinbase Ethereum ควันหลงจากการประชุมกลตสหรัฐอเมริกา แล้วก็ข่าวจากเอลซัลวาดอร์กันอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาต้องการแชร์ประสบการณ์หลังจากที่โดนมิจฉาชีพมันเรียกว่าโกงเงินไปนะเพื่อนๆ คือน้องคนนี้นะครับเมื่อ สอง วันก่อนคอมเมนต์เข้ามาเล่าให้ผมฟังบอกว่าเขามีเหรียญอยู่ใน Pancake Swap และอยู่ดีๆเหรียญมันก็ถูกขายไปเองหายไปเลยนะครับ ทีนี้น้องก็เลยนะครับเเข้าไป ขอความช่วยเหลือใน Telegram นะปรากฏว่ามันมีเจ้าหน้าที่แฝงตัวเข้ามาคุยมาถามว่ามีกี่กระเป๋านะครับ น้องก็บอกว่ามี MetaMask แล้วมันก็บอกให้ทำตามมันนะ จะได้ คิว อาร์ แล้วก็แคป คิว อาร์ นี้ไปเนี่ย มันจะช่วยให้เอาเงินกลับคืนมาได้นะครับ แล้วก็ยังให้น้องคนนี้เปิดกระเป๋าใหม่ใน Trust Wallet อีก และให้เติม ห้า บี เอ็น บี เข้าไปเพื่อนๆ และเพื่อที่จะช่วยเอาเงินคืนกลับมา ไอ้น้องคนนี้ก็ทำตามเขาทุกอย่างนะครับ จนได้ คิว อาร์ มาเหมือนเดิม พาไปไม่ถึง สอง นาที ห้า บี เอ็น บี ที่เขาเติมไปหายหมดเลย นะเพื่อนๆ คือผมอ่านเรื่องแบบนี้แล้วผมแบบ อารมณ์เสียนะฮะ คือ ยังไงเพื่อนๆ เรื่องเหล่านี้มันยังเกิดขึ้นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะมีสื่อนะแทบจะ ช่อง YouTube คนไทยเนี่ยทุกคนเลยผมบอกได้เลยว่าเราเตือนกันนะฮะตลอดแล้วก็ในช่องในต่างประเทศบทความต่างๆ มันก็มีข่าวให้เราเห็นนะครับ แต่มันก็ยังมีเรื่องเหล่านี้ให้เห็นอยู่ เพราะฉะนั้น ระวังกันหน่อยนะเพื่อนๆ ไม่มีใคร ที่ดีกับเราในวงการคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะคนที่เราไม่รู้จักนะครับ ที่จะเสนอความช่วยเหลือ หรือ เวลาทำอะไรเนี่ยเพื่อนๆ ผมเตือนอย่างนะครับทำน้อยๆ เวลาซื้อก็ซื้อน้อยๆ เวลาโอนก็โอนทีละน้อยๆนะครับ เพราะว่าเวลามันมีปัญหามาทีเนี่ยมันยังไม่เจ็บตัวมาก ส่วน ยังไงอะคนที่เคยเจออะไรแบบนี้หรือว่าโอนเหรียญผิดหรือทำอะไรผิดในในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย ผมแนะนำได้อย่างเดียวว่าลืมเรื่องนั้นไปให้หมดนะเพราะว่า มันไปไม่กลับหลับไม่ตื่นคืนไม่มีอ่ะนะครับในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอ่ะเพราะฉะนั้น ลืมมันไปนะครับคิดซะว่ามันเป็น ประสบการณ์ทุกคนต้องโดนไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆผมว่าใครที่เข้ามาในวงการคริปโต สามปีขึ้นไปต้องมีสักแผลหนึ่งอะนะฮะททีนี้แต่ละคนมันอาจจะแผลเล็กแผลใหญ่ก็ไม่เท่ากันนะนะ ก็ต้องระวังให้ดีนะเพื่อนๆนะครับขอบคุณน้องที่แชร์เรื่องนี้เข้ามานะครับ ไอ้พวกคนที่ทำแบบนี้นะเพื่อนๆ ขอแถมนิดนึงผมว่าชีวิตจบไม่สวยนะฮะจบไม่สวยโชคร้ายจะตามหาเขานะครับ เอาล่ะมาพูดถึง Ark Invest นิดนึงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็มีข่าวหัวข้อข่าวออกมาบอกว่า Ark Invest นำทีมโดยคุณ Cathie Wood นะเขาก็ยัง ประเมินว่าในปี สองพันยี่สิบหก นะ Bitcoin จะไป ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านบาทไทยนะในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อนๆ อีก ห้า ปีมันจะไป สิบ เท่า และคุณ Cathie Wood ก็ยังมองว่านะครับใน การลงทุนของ Ark Invest เนี่ยดูแล้วนะครับในอนาคตน่าจะมีการ allocate ในเรื่องของ Bitcoin นะครับ แล้วก็ Ethereum เป็น Bitcoin สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Ethereum สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะเธอเชื่อมั่นในเรื่องของอการใช้ Ethereum นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ในเรื่องของ DeFi รวมไปถึงนะความเชื่อมั่นใน Ethereum ทู จุด ศูนย์ ของเธอเนี่ย เธอมองว่ามันจะเป็นผลดีต่อวงการคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ DeFi กับ เอ็น เอฟ ที นะ เพื่อนๆ คิดยังไง คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องของ Ethereum นะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ล่าสุดเนี่ยนะครับหลังจากที่มีการอัปเกรด อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับ ปริมาณการเผาของ Ethereum เนี่ย คิดเป็นเงินมูลค่า หนึ่ง billion ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ ถ้าเรามาดูที่ปริมาณที่เผามากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นจากทาง OpenSea นะเพื่อนๆ เพราะแน่นอนนะครับ ยอดเทรด volume บน OpenSea เนี่ยมันสูงสุดอะนะฮะ เผาไป สี่หมื่นสองพัน อี ที เอช นะครับ โดยประมาณ รองลงมาก็จะเป็นในเรื่องของ Ethereum Transfer นะครับ อีก สองหมื่นหกพัน แล้วก็ Uniswap นะครับ อีก หมื่นหกพัน รวมไปถึง ปริมาณ Tether นะครับ การ transfer ของ Tether เนี่ยนะ มี burn fee เนี่ย โอ้โห เยอะเหลือเกินนะครับ เนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน Ethereum เพื่อนๆ นะครับ อันนี้ โอ้โห ถือว่า Ethereum นี่ ถูกเผาเป็นตอตะโกแล้วนะ <laughs> หลายคนบน Twitter ก็ร้องเรียนกันว่า เอ๊ะเนี่ยเผากันทั้งวันเลยเนี่ยทำไมเมื่อไหร่ Ethereum จะไปสัก ห้าพัน ดอลลาร์สักทีนะเพื่อนๆ ยังไงก็ใจเย็นกันนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพื่อนๆ เผาดีกว่าไม่เผา <laughs> มองผมพูดได้แค่นี้นะฮะ เอาล่ะมาพูดถึงควันหลงในเรื่องของการประชุมกลตสหรัฐอเมริกากับวุฒิสมาชิกนะครับ อย่างที่ผมเรียนนะเพื่อนๆ ทุกครั้งที่มี Senate Hearing หรือการที่คุณแกรี่ เกนสเลอร์ถูกเรียกเข้าไปประชุมเนี่ยนะ ผมสนใจคนเดียวนะครับ คือคุณอลิซาเบธ วอร์เรนนะครับวุฒิสมาชิกจาก มลรัฐแมสซาชูเซตส์นะครับ เนี่ยก็มีข่าวพูดถึงเธอนะ คุณอลิซาเบธวอร์เรนบอกว่านะแกมองไปถึง Ethereum Network Fee นะ เธอบอกว่าเนี่ยไอ้ Network Fee ของ Ethereum เนี่ยมันจะมาทำให้นักลงทุนรายย่อยหมดตัวนะฮะ แทบจะทุกหัวข้อข่าวเลยเพื่อนๆนะพูดถึงคุณอลิซาเบธวอร์เรนคนเดียว แล้วแกก็เจาะจงไปที่ Ethereum นะในเรื่องของ Network Fee แกก็นั่นแหละตามนั้นแหละเพื่อนๆนะฮะแกแกถามว่า แกก็พูดถึงสองเรื่องอะ gas fee มันแพงไปและอีกเรื่องหนึ่งก็คือสมมุติ Exchange มันปิดตัวไปแล้วคนต้องการเงินด่วน คนต้องการจะถอนเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้านไปผ่อนรถเนี่ยจะทำยังไงนะครับ เธอก็นะเล่นในสองเรื่องนี้เป็นหลักๆนะครับ เอาละมาดูในเรื่องของ Coinbase เรื่องนั้นผมไม่มีบทสรุปนะเพื่อนๆ แบ่งกันคอมเมนต์เข้ามานะสรุปยังไงในเรื่องของคุณ Elizabeth Warren มาดูในเรื่องของ Coinbase นิดหนึ่งนะครับ Exchange ยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาที่ตอนนี้ก็มีเรื่องระส่ำระสายกับกลตนะฮะ ตอนนี้นะครับมันก็มีข่าวแจ้งมาว่าในเว็บไซต์ของ เอ็น เอฟ เอ นะครับหรือ National Futures Association ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะเข้าไปเห็นว่ามันจะมี pending นะใบสมัครที่ทาง Coinbase เขาสมัครไว้เพื่อที่จะให้ Exchange ของเขาเนี่ยสามารถเทรดฟิวเจอร์ได้นะครับ ใบสมัครมันถูกโพสต์ในเว็บไซต์วันที่ สิบห้า กันยายน ก็เนี่ยนะเพื่อนๆนะ Exchange อย่าง Coinbase หรือ Exchange ที่จดกลตเนี่ยจดได้ใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายจากกลตในแต่ละประเทศเนี่ยจะทำอะไรทีเนี่ยโอ้โห มันแทบลากเลือดเหลือเกินนะ นี่อยากจะให้มันมีการเทรดฟิวเจอร์บนแพลตฟอร์มเนี่ยจะต้องจดทะเบียนอย่างงู้นจะต้องทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ มันไม่เหมือนกับ Exchange Offshore นะ อย่าง Binance อย่าง KuCoin อย่าง Bybit อย่างเงี้ยนะจะทำอะไรก็ทำได้เลยนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะหลายคนก็งงแล้วมันต่างกันยังไงเนี่ย Exchange ที่จดถูกต้องตามกฎหมายกลตในแต่ละประเทศกับ Exchange ที่มันไปเปิดอย่างตามสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะมันก็ต่างกันประมาณนี้นะฮะลูกเล่นมันน้อยมากๆเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าเขาจะได้อนุมัติหรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้ก็นะเทรดฟิวเจอร์มันก็มีแผลเยอะนะเพื่อนๆคนขาดทุนกันเยอะนะฮะมันขาดทุนเสร็จร้องกลตนะกลตก็มาเล่นงานก็วนเป็น loop ไปเงี้ยเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา มาดูในเรื่องของประเทศเอลซัลวาดอร์กันนิดหนึ่งนะเพื่อนๆนะก็ตอนนี้ก็ยังมีการประท้วงกันอยู่ว่ามีคนเอลซัลวาดอร์จำนวนหนึ่งเลยที่ไม่พอใจในเรื่องของท่านประธานาธิบดีนายิบบุกีรีที่อยู่ดีมาให้ประเทศใช้บิทคอยน์ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็มีการเนี่ยเข้าไปเผาตู้ เอ ที เอ็ม ในเอลซัลวาดอร์นะครับ แล้วก็กล่าวหาประณามท่านประธานาธิบดีนายิบบุกิรีว่าเนี่ยเป็นอยู่ฝั่งเดียวกับพวกค้ายาเสพติดนะครับ แล้วก็เป็นพวกเผด็จการนะก็อย่างที่ผมเคยเรียนนะครับ มันก็มีคนเอลซัลวาดอร์เอลซัลวาดอร์เข้ามา คอมเมนต์ใน Twitter ว่าจริงๆแล้วมันเป็นในเรื่องของฝ่าย ค้านนะครับที่ไม่สนับสนุนท่านประธานาธิบดีตั้งแต่เข้ามา ลงเล่นลงสมัคร เป็นประธานาธิบดีแล้วนะเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับ ท่านประธานาธิบดีนายิบบุกิลีก็ยังย้ำในเรื่องเดิมว่าตอนนี้นะคนเอลซัลวาดอร์ที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศก็สามารถ โอนเงินกลับมาได้โดยที่ไม่ต้องไปผ่านในบริการการโอนเงินต่างๆอ่ะเพื่อนๆนะที่มันขูดเลือดปู นะโอนร้อยเหรียญได้ได้มาแปดสิบเหรียญอะไรประมาณนี้นะเขาถือว่า Bitcoin มันจะมาช่วยแก้ปัญหานั้นส่วนคนในประเทศก็มองว่าการใช้ Bitcoin เนี่ยมันจะมาทำให้ประเทศเกิดเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็ความไม่เสถียรใน ประเทศอย่างลาตินอเมริกาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะความไม่ไม่เสถียรภาพไม่มีเสถียรภาพในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่ Bitcoin มันเข้ามาเป็น legal tender นะครับหรือถูก สามารถ ใช้ซื้อชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเนี่ยเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์มาช่วยผมวิเคราะห์หน่อยนะครับผมก็ยัง ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำไมถึงมีข่าวออกมาเยอะนะทั้งทั้งอาทิตย์เลยในเรื่องของการประท้วงในเอลซัลวาดอร์เนี่ยนะฮะ เอาละนะครับล่าสุดนะครับมี survey ออกมานะว่า ตอนนี้มี คนที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับปริมาณการเข้ามาลงทุน ใน Bitcoin เนี่ย เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะหรือเข้ามาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับซึ่งผมก็เห็นได้ใน Back Office ของ YouTube ว่าในช่องผมเนี่ยก็มี คนที่อยู่ในวัยนะครับหกสิบขึ้นไปเนี่ยเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาดูในช่องผมนี้เยอะมากขึ้นนะหลายคนคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าโอ้เนี่ยผมแก่แล้วนะครับผมห้าสิบแล้วผมหกสิบแล้วนะคือผมมองอย่างนี้นะเพื่อนๆนะใครที่เข้ามาเทรดคริปโตเนี่ยนะคุณลบอายุออกไปยี่สิบปีได้เลยนะฮะถ้าหกสิบเนี่ยหกสิบสมัยนี้คือสี่สิบเพื่อนๆนะฮะสี่สิบสมัยนี้คือยี่สิบนะครับส่วนคนที่ยี่สิบเนี่ยคือคุณยัง baby อยู่เลยนะเพราะฉะนั้น คุณมีเวลานะครับเป็นเป็นอาวุธนะฮะก็ไม่ต้องรีบใจเย็นนะ survey เขาบอกว่าคนที่อายุหกสิบ หกสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะชิลๆนะฮะไม่ค่อยตกใจกับ ตลาดเท่าไหร่นะเพื่อนๆแต่คนวัยรุ่นนะทุกวันนี้เราต้องการอะไรแบบเดี๋ยวนี้นะวันนี้ต้องการรวยพรุ่งนี้รวยอ่ะนะเพราะฉะนั้นนะใจเย็นๆนะฮะบางที บางทีบางอย่างเราต้องเข้าใจว่าโดยเฉพาะคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาด นะครับ ว่าเราต้องตั้งสมมติฐานว่าคนที่เข้ามาก่อนหน้าเราอะนะสมมติเขาซื้อเหรียญหนึ่งมาหนึ่งบาทเนี่ยแล้วตอนนี้ราคามันสิบบาทแต่เราเข้ามาตอนเก้าบาทเนี่ยนะครับไอ้คนที่เขาซื้อหนึ่งบาทเนี่ยเขาก็ต้องการจะเล่นรอบของเขานะครับต้องการทำกำไรของเขาเพราะฉะนั้นบางทีมันต้องมีการทุบบ้างมีมีไซเคิลของมันอะนะของเราก็อาจจะต้อง ใช้เวลานะครับ คือ เวลาคืออาวุธของเรานะเพื่อนๆบางทีการรออีกหน่อยเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ติดดอยอยู่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหมดหวังเราสิ้นหวังและเรารู้สึกว่าไอ้เหรียญที่เราถืออยู่มันไม่ไปไหนแล้วถึงเวลาแล้ววันนี้ตัดสินใจขายพอขายปุ๊บมันขึ้นทันที โลกนี้แก้ไม่หายนะเพื่อนๆผมบอกได้เลยนะอย่างตลาดเนี่ยตลาดแบบนี้นะฮะที่ Bitcoin มันลังเลว่าราคามันจะไปยังไงเนี่ย เกิดวันนี้ผมขายพอร์ตผมทิ้งนะโอ้โหพรุ่งนี้ผมบอกได้เลยว่ารวยกันทั้งประเทศ <laughs> ทุกคนเขียวหมดนะฮะ เอาล่ะเพื่อนๆนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตนะครับ เช่นเคยครับเพื่อนๆนะครับอยากเห็นเพื่อนๆทุกคนปลอดภัยอยากเห็นเพื่อนๆทุกคนร่ำรวยแล้วก็ระวังในเรื่องของอย่างต้นเรื่องที่เราพูดกันนะมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกลวงเข้ามาพยายามจะเอาเหรียญของเราเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะในช่วงตลาดเขียวระวังกันไว้ให้ดี การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนทุกคนเพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม